สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ เมื่อนี้นะคะเราจะมา เห็นรถคันเขียววันนี้เป็นวันสุดท้าย โอ้โห ใจหายนะคะ ใจหายอ่าเดี๋ยวลงคลิปให้เบิ้งนะคะ เสี่ยปุ๊แล้วล่างเมื่อเช้านี่เบิ้งดูล่ะรอยรอยบ้านเราเนี่ยรถรถบ้านเฮานี่ นี่เห็นไหมนะมันสิเป็นคราบนี่เป็นคราบนี่เห็นไหม เป็นคราบน้ำบาดาลนะคะ ก็จะแกะวันนี้จะให้ ให้สร้างเพิ่นมาแกะนะคะ ก็จะขอเก็บภาพไว้เป็นอะไรที่มันแบบว่า รถสีเขียวในอำเภอพิบูลเนี่ยออกป้ายแดงมานี่มาแรพสีเขียวนี่มัน มันยากมากนะที่คนสิเอาแบบไม่เฮ็ดไปเล่นนะนะ เออรถน่ะลิ้นยังไม่ได้เปลี่ยนป้ายนะคะ ลิ้นจะเปลี่ยนป้ายนี่แหละแกะอันนี้แล้วก็จะไปจดทะเบียนจะไปจดทะเบียนนะคะ มันจะได้เป็น สีรถที่แท้จริง เพราะว่าคันนี้จริงๆอ่ะมันเป็นสีสีดำนะ Ford Everest สีดำนะคะ ลินแรพสีมาตอนลินออกรถมาประมาณเดือนตุลานะคะ เดือนตุลาคม นับนี่ก็สิบเดือนแล้วเด้ นี่ จะไปจดทะเบียนนะคะ นี่อีหยังประเด็นใจเนาะยิงบอก แล้วช่วงนี้ถนนเพิ่นก็เฮ็ดนะคะ ขี่ไปมือนี่ก็ได้ล่างมือนี่ นี่รถมันยกสูงยกอีหยัง จะได้โอ้ <laughs> คิดเห็นอยู่เด้ คงจะ ไม่มีโอกาสเห็นอีกแล้วนะ รถสีเขียวนะคะ Ford Everest บาร์ที่นี่แล้วเสี่ยปุ๊กันที่ถึกใจ ขับรถไปมองใดก็สิบีบแต่มาเด้ อยาเด้อแต่ก่อนหน้านี่อ่ะตอนลิ้นบ่ให้เสี่ยปุ๊แล้วบีบแต่ให้ไผได้ว่าหนึ่งลิ้นบอกเสี่ยปุ๊ว่ารถคันนี้เราขับกันสองคนบ่แม่นแต่เสี่ยปุ๊แล้วมันมีคันเดียว เจ้าที่มาหาบีบแต่ใส่หมู่เนี่ยเขาจะมาด่าฉันนะเนาะ มันจำได้ง่ายนะคะเสี่ยปุ๊แล้วล่างแล้ว ล้อนี่ก็ อาจจะได้ ไปโหลดคืน เพราะว่ารู้สึกว่ามันกินน้ำมันมาก มันซด ซดน้ำมันอย่างแรงนะคะ กินน้ำมันแห้ง นี่แหละ อันนี้ก็ อันนี้เป็นรอยแรปหรือว่าอะไรนะทำไมขี้เหร่จังเลยเนี่ย ขี้ดิน ขี้หิน โอ้ย ขี้ขี้ให้เนี่ย อันนี้ไม่ได้แรปเนี่ย อันนี้ของจริงเนี่ย แต่อันนี้ อันนี้แรป สีแรป สีแรปก็เป็นสติกเกอร์ธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ ก็จะเอาออกก่อนนะคะ เอาออกก่อน อนาคตเราก็อาจจะทำสีอื่น นะ เพราะว่าไม่ได้เฮ็ดแล้วแบบขี่เบื่อกับไปเฮ็ดนะคะ ผู้ใดสนใจอยากไปเปลี่ยนสีรถสีอย่างกับไปเด้อค่ะ แต่ว่าก็ต้องไปจดทะเบียนให้มันถูกต้องนะที่กรมขนส่งเนาะ การขนส่งนะจะเอิ้นว่าจังไงนี่ โอ้ยวันนี้แล้วนะ เดี๋ยวลินจะลงคลิปให้เบิ้งแล้วกัน จะลงคลิปให้เบิ้งก็จะได้เก็บไว้นะ เป็นหลักฐานว่าครั้งหนึ่งในชีวิตฉันเคยทำรถสีเขียวนะ <laughs> เขียวข้าวเม่านะคะลูกซ้ายหล่าแม่รินนะ ออกออกแต่หวยล้าวมือแรก แล้วก็ซื้อแน่บ่ซื้อแน่ก็จักมันออกบ่ออก เจ็บปุ๊ว่าแล้วพุ่นนะ เบิร์ดเหมือนตัวเสียนนะลูกได้อันหมาอยู่บ้านนี่แหละ
บ่ย้านรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้เสี่ยปุ๊มาพอดีไทยกับเราเบิ้งนะคะ เสี่ยปุ๊เราไปซื้อกับเขาเอาคันนั้นไปเพราะว่าเขาทำถนนเขาทำถนนอันนั้นพี่บูนสีเมืองใหม่เลยค่ะเละตุ้มเป๊ะมากนะ ก็เลยทำการล้างรถรอช่าง แต่ว่าเสี่ยปุ๊เราแกะแล้วนี่เราแกะแล้วมือเจ้านี่
เยอะแล้ว
แกะแล้วบางส่วน
ลอกแล้ว
ลอกแล้วนะ
ลอกเลยสีลอกเลย
สีก็ลอกเหรอลอกติดเหรอ อ๋อไม่มันติดได้เหรอปุ๊ ไม่แต่แต่แต่ลองลอกเมื่อเช้าในเบื้องนอกเนี่ยค่ะนี่นี่มันก็มีกาวอยู่เด้
คือ นี่มันเป็นชุดแต่งนะที่ทำสีมา
อืม
อันนี้มันแถมรถมาเนาะ
อ๋ออันนี้ชุดแต่ง
ไม่ใช่สีรถ
ว่าเป็นสีจริงสีจริงกับบ่กล้าลอกนะคะ
ไม่ใช่ ไปแล้ว
ฮะ ยังโอ๊ยเหรอ
นี่ลอกติดมันบางเนาะ
โอ้ยตั้งไหนจะบัดเนี่ยเอา
ชุดแต่ง สีมันท่าเตรียมว่าแล้ว
โอ้นี่นี่ละนี่นี่นี่มาเบื้องข้างนี่เหตุผลที่จะจะให้ช่างเขาลิ้นกัน
ต้องรีบออก
บอทันได้แน่ใจว่าการการแรปสีการติดสติ๊กเกอร์แบบเนี้ยมันสิมีอีหยังบอแต่ว่าช่างเขาบอกว่าเขารับประกันอยู่หนึ่งปีนะคะ แต่ว่ากับเพื่อเหลือเพื่อขาดเขากับ เขากับเอาออกก่อนนะคะกับสิบเดือนแล้วอันนี้อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะ
ลองดูนี่
นี่ยังขูดนะ
นี่ นี่อะไร ไม่ได้
นี่นี่นี่ว่าเบิ้งนี่
นี่สีจริงก็ไม่เท่าไหร่
อันอันอันนี้สีจริง
อันนี้อันนี้มันชุดแต่งอาจจะพ่นมาของแถมรถมาเนาะ
นี่มามามาเบิ้งใกล้ๆเนี่ยใส่
สีจะบางเจี๊ยบเลย
อืม เออขอพูดแล้วแก
ไม่ค่อยเกิดนะ
อืม
เงา
สีดำ
สีจริง
ใหม่เหมือนเดิม
ที่ที่จริงอ่ะลินคนชอบรถสีดำ เพราะว่าลินออก Honda Jazz คันแรกนะก็สีดำ Honda Jazz ตั้งแต่ปีสองห้าสี่เก้าสีดำแล้วก็ Fortuner ก็สีดำนะคะ
เราว่าไงลองเองเลยเด้อ
แม่นบอ
ง่ายๆหนึ่ง
ลอกเองง่ายๆ <laughs> เดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะเก็บไว้เป็นความทรงจำ
เอามาใส่ไม่ใช่
เออเธอเธอ
ไม่ว่าหลอกกันเลย
ไม่ไม่เธอมาถ่ายรูปกับฉันหน่อยซิเนี่ยโอ้โห
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มีฮอดถุงกับข้าวดิ
เยี่ยม เยี่ยม
เสบียงเสบียงลูกกับเมีย
ถุงกับข้าวก็บ่ยาก
ให้ทุกคนนะคะมาคอมเมนต์ว่ารถคันนี้เหมาะกับเสี่ยปุ๊หรือว่าเหมาะกับริน
เออ
เธอมายืนที่ฉันว่าเธอ
ฉันมัน
ราศีฉันจับมากกว่า
ฉันไม่เหมาะฉันเหมาะกับพีเอ็ม
เธอเหมาะกับบีเอ็ม
ทุกคนก็หล่นคือกัน
ก็ได้เหรอ
คนก็หล่นคือกันด้วยกัน
เตี๋ย
รอ
รอ
เท่สมาร์ท
รอกะรอสนะ
เรียนสูงเย็นเตือนคือกันละ
ฉันมันพันสูงพันดี
น้ำก้นขับอย่างนี้เลย
เออผู้ผู้ใดก็ว่าว่าโอ้เจลินขับคันนี้บ่คือ เขาจะเห็นลินขับ Fortuner คันสีดำนะคะ มันมันแบบเหมาะสมนะ เพราะว่าลินเป็นคนตัวสูงเนี่ย
ผมเอียง
อันนี้เนี่ยทำไมเธอจะทำของเขาได้ขี้เหร่มากเลยเนี่ย ล่างกับล่างบอลลอนเสียปูล่างเมื่อเช้านี่ค่ะ
ขับรถไปแล้วตกตัวล้มตัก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  โอ้ล้มห้าบานนะอันตรายเลยนะความเอียดเลย
อำลาแล้วอำลาแล้ว
เดี๋ยวบางล่างอย่างนี้นี่ไม่ใช่
อำลาสีเขียวไง
ติดไม่ไงตัวติดมันสีชมพูไปตัว
เออเก็บหอมว่าเอาสีชมพูทำไมพ่อกับลูกคิดคือกัน เก็บหอมบอกแม่หนูอยากได้รถสีชมพูสินะ
ติดไปบีเอ็มดิ
อ่ะลาไปก่อนค่ะคอมเมนต์มาได้ใครนะเหมาะกับรถคันนี้มากกว่ากันนะเดี๋ยวจะลอกแล้วเดี๋ยวจะเอาขั้นตอนการลอกมาให้เบิ้งแล้วก็
มันจะหลอกมันจะติด
คันใหม่ใช้ไรเหมือนเดิมไหมนะคะค่ะ